ครับวันนี้เราก็อยู่กันที่บ้านคุณพัชรีนะครับนะฮะที่ โคราชนะครับนะฮะอำเภอประทายนะครับนะฮะนครราชสีมานะครับนี่เลยนะฮะนี่ก็อีกบรรยากาศหนึ่งนะครับกำลังจะไปทุ่งนากันพ่อพ่อครับเนี่ย ไปเนาะนี่นะครับอันนี้คุณพ่อนะครับนี่ ตามไปที่หลังนะครับเดี๋ยวรถเก๋งออกก่อนนะครับอันดับแรกรถเก๋งออกก่อน <laughs> เมื่อคืนมาถึงประมาณช่วงเวลาประมาณเกือบเกือบเที่ยงคืนนะครับนะฮะเมื่อคืนมาถึงประมาณเที่ยงคืน คือบรรยากาศนะครับตอนนี้ก็บรรยากาศเธออยู่ทุ่งนาหัวหัวแสนดอกแดกนะครับ
แม่บอกว่าทางกูว่าเป็นนรกกูสุด <laughs> ไม่หรอกไม่ถึงขนาดนั้น
โอเคอันนี้เราก็ถึงแล้วนะครับนะฮะทุ่งนานะครับ ถึงทุ่งนาแล้วนะครับนะฮะ มาหอดกับว่าได้เข้าบ้านเด้เขาพาเขาน้องเขาพาเขามาหน้าก่อน
พี่วินไปทำคอนเทนต์ไหม
ครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ นี่นะครับวันนี้นะครับมากับนะฮะก็อยู่กับเสี่ยหนุ่มนะครับผม
อะไร
วันนี้วันนี้หนุ่มทำอะไรเมนูอะไรครับผม เหมือนเห็นเมนูอย่างนี้
มานาเขา
วันนี้ก็อยู่บ้านพัชรีนะครับวันนี้เรามาที่ทุ่งนานะครับ นะ มานอนมานอนมานอนนี่ปะ
บ่บ่ได้บ่ได้มานอนมาเลี้ยงงัว
โมเมนต์ตอนตอนนั้นไหมตอนตอนมาที่แรกไหม
เออตอนกักตัว
เออ
เอาไม้ด้วยล่ะทากิตะโกไม้ด้วยล่ะ
อ่า โอ้ยอยากได้มีหอดฟ้าเนาะ
อุ้ยน่านั่งกินเหล้าตอนเย็นมากเลยอะ
อันไหนก็ได้ครับอันไหนก็ได้อันไหนก็ได้ผม กินในเบิร์ด
ไก่บ้านอร่อยนะ
อ่าแต่ว่าผมเป็นเก่าเด้ เมียพี่จะเอาไอ้อันนี้ มา แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้วันนี้จะเปิดเพลงให้ฟัง
เต็มปากเต็มเบ็ดแล้วหนึ่ง
หามาว่างดีกัน
เวปากอีหลี
นี่เดี๋ยวว่างกันเลย
เบิงเบิง
อันนี้บ่ไม่อันนี้บ่
เออแม่บ่เอาขามันมา
อ๋อ
เออ
นะครับอันนี้เป็นบรรยากาศนะครับอยู่ โคราชนะครับนะฮะโคราชนะครับโคราชนะครับ
กะเพรากะเพราไก่บ้านมันเสียบแม่แม่พัด
อ่ากะเพราไก่บ้านนะวันนี้เราจะได้กินกะเพราไก่บ้านนะฮะ ไปวันนี้เราจะไปดูธุรกิจนะของเสี่ยหนุ่มนะครับนะฮะ
เป็นงัวเขาบ่คือ
ฟาร์มวัว ไปนะครับปกติจุ้ยก็จะเลี้ยงควายนะปกติ
เลี้ยงควายเลี้ยงงัวด้วย
เป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะครับนะที่น่าน่าจับตามองเป็นอย่างมาก มันบ่เสียจุ้ยเพราะจุ้ยจุ้ยจุ้ยทำเหมือนกัน
แม่นครับ
จุ้ยก็ทำเหมือนกัน
อันนี้แต่เขาทำเป็นฟาร์มเลย
ของของของจุ้ยมีเยอะไหม
ของจุ้ยมีทั้งหมดเจ็ดตัวตอนนี้ ข้อดีก็คือวัวไม่ต้องออกไปไหนจำกัดพื้นที่
อ่า
นะครับ
ข้อเสียเหรอ
ข้อเสียคือต้องหาอะไรไว้ให้มันกินตลอดเวลา โอ้ยน้องวัว น้องวัว แซ่บบ่ล่ะ กินเฟี้ยงหลายๆเด้อ กินเฟี้ยงหลายๆ อืมกินเป็นหมู่กัน เอา
เอามึงกินมึงกินมึงได้ล่ะ
กินเฟี้ยงมันหนู ข้างหลังก็จะเป็นบ่อปลา นี่คือชีวิต วิถีผสมผสานจริงๆ
อีกหนึ่งบรรยากาศนะครับนะฮะอยู่กลางทงไฮ่ทงนานะครับนะฮะ
หลายๆคนเนาะอยากมาใช้ชีวิตจังซี่นะครับ
เป็น อืม แมน นะครับ
แต่ก็ย้อนว่า บ้านเฮาเนาะเศรษฐกิจก็ ก็ต้องสู้กันไปก่อน
คือ นะครับหรือบางคนที่กำลังเฮ็ดงานอยู่ทางอ่าไม่เป็นทางชลบุรีทางกรุงเทพทางระยองเนาะนะครับนะฮะหลายๆคนนะครับอยากกลับมาบ้านนะครับอยากมาเฮ็ดธุรกิจอยากมาเฮ็ดอย่างเจ้าของแต่อย่างหนึ่งนะครับผมนะฮะเอาฝากไว้ให้คิดเด้อนะครับคุณต้องตื่นแต่เช้าเด้ นานอนแต่เด็กลุกแต่เช้านะครับนะฮะคุณเฮ็ดได้คุณมาคุณได้แน่นอนนะครับนะฮะเวลาหยุดวันหยุดบ่มีวันหยุดบ่มีได้จุ้ย
แม่น อืม
คุณต้องเฮ็ดซุมื้อนะครับนะฮะถ้ามื้อใดบ่เฮ็ด
อย่าเฒ่าดา
เอ่อนะนะครับคุณก็ต้องมีความขยันเนาะนะครับนะคุณสิมานอนเฉยๆกับผมนี่เรียบร้อยถ้าเฮาเฮ็ดงานคืออย่างเฮาเฮ็ดงานอยู่โรงงานนะครับมาอยู่บ้านเนาะนะครับ เฮ็ดตื่นหกโมงนะครับตื่นหกโมงเลิกสองทุ่มนี่เฮ็ดงานตลอดนี่ รวยได้กว่าจุ้ย เนาะ นะครับ แต่บางทีเนาะคือว่านะครับนะสิ่งแวดล้อมต่างๆมันบ่ได้ไปเอื้อกับเฮานะครับหรือบางคนก็บ่ได้มีไร่มีนาหลายนะครับเฮาก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับคืออย่างผมนี่ครับบ่มีไร่มีนานะครับนะฮะไร่นาบ่หลาย
หน้าทงหน่อย
นะครับ ก็มา มาสู้เอานะครับมาสู้เอาบัดนี้มาพอมาเห็นเขาเจ้าจั่งซี้พอมาเริ่มมีเงินมีหยังเนี่ยเฮาก็มาเริ่มมาเริ่มมาสร้างโตนะครับเก็บหอมรอมริบเอานะครับนะฮะนี่เพิ่นก็ได้เนาะน้องอายุบ่เท่าใดนะครับเพิ่นก็สร้างนะครับได้คือกัน
ถ้าอย่างนี้คือวัวธรรมดา
อันนี้วัวพันธุ์ นี่นี่สองตัวนี้ตามตัวนี้แหละ
อ๋อดูดูยังไงพี่เป็นเป็นวัวพันธุ์
ดูจากรูปร่างครับมันมันจะสูง
อ๋อมีความโหนก
ดูจากหู หูวัวไทยจะเป็นหูวัวหูไม่ใหญ่ฮะเฮ้ยอีหัว <laughs> เอารักกันรักกัน คนจังไรตดถึงว่าดม เออดูว่า
มึงอย่าหักสิกูเด้อ ดื่มด่ำนะครับบรรยากาศขี้วัวนะครับอ๋อไม่ใช่เนี่ยบรรยากาศธรรมชาตินะนะฮะจริงๆวันนี้ตื่นเช้าเนาะนะฮะตื่นเช้าก็เมื่อคืนก็ดูนะฮะแข่งรถระหว่างเต้กับจุ้ยนะครับพอใกล้เช้านะครับตะกร้อขึ้นแทน นะครับ
สสนามแข่งนี่น่ากลัวมาก <laughs> สนามนี่น่ากลัวมาก
เออนะ เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับว่า
แม่ครัวไปเบิ่งแม่ครัวกำลังเฮ็ดแนวกิน
เบิ่งแม่ครัวนะครับเบิ่งเบิ่งแม่ครัวว่าแม่ครัวเพิ่นเฮ็ดหยังนะครับ
เพิ่นเฮ็ดลิ้นเบียร์อยู่
ไปลิ้นเบียร์
พี่แม่ครัวเพิ่นลิ้นเบียร์อยู่ มันเก่งอีหลี
เออ
พันอย่างเนี่ย
นี่นะอันนี้ แม่เพิ่นกำลังผัด
ไปเจ็ด
เชฟนะครับจากปกติเนี่ย
วันละ
คุณเห็นเชฟไม่ใช่กระทะทองเนี่ย
จ้างยายบอบ
มันนี่เป็นกระทะเหล็ก
เลี้ยงปล่อยความเฮีย
ผัดกะเพราไก่บ้านนะครับ อ่าอันนี้ก็บรรยากาศนะครับนะนั่งกินข้าวอยู่หน้านะครับนะแต่กับข้าวเนี่ยจะเยอะกว่าที่บ้านเราอีกนะช่วงนี้กิ๊กฮวยนะครับนะขอบคุณนะครับนะสปอนเซอร์นะครับนะคุณพัชรีนะครับ